สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในช่องจิมินจิก้า วันนี้ที่เปิดแบบเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาพาไปสอนเล่นเกม ให้แบบว่ามันไม่ได้แบบเป็นเดี๋ยว เดี๋ยวเราพาไปเข้าไปดูนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วเราเดินไปแต่งคำว่าแต่งเขียนคำว่าแต่งตัว เกมแต่งตัวนะคะทุกคน เนี่ยคือถ้าเป็นอันนี้มันก็จะเป็นแอปแบบปกตินะคะทุกคน มันแบบปกติคือ เราก็จะแต่งตัวแบบธรรมดาแบบปกติแต่มันไม่แวววาว มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าถ้ามาในแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบอีกแบบนึงนะคะ ทุกคน ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าจะต้องการให้ทำออกมาแบบคลิปดีๆ แบบให้มันมีของตกแต่งเยอะ หรือเราสามารถขยับหน้าตาได้ โดยที่ไม่ต้องอยู่กับที่เหมือนอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะ ก็อันนี้ก็แบบปกตินะคะสำหรับคนที่เขาไม่ต้องการที่จะเล่นอันแบบนู้น หรือไม่ต้องการให้มันแวววาว หรือไม่ต้องการให้มือแบบแบบขยับได้ก็ต้องก็เล่นอันนี้ได้นะคะทุกคน ถ้าใครต้องถ้าใครอ่ะเป็นมือใหม่สำหรับการเล่นเกมสองเกมนี้นะคะ เอกสองเกมนี้คือเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเนี่ยเป็นรุ่นเป็นรุ่นแบบแบบ เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นหนึ่งนะคะ อันนี้คือแบบอันที่หนึ่งค่ะ อันที่หนึ่งเขาทำมานานแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะแบบแบบไม่ค่อยแบบปกติเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ส่วนอันเนี้ยจะเป็นอันที่สองเนี่ย อันที่สองคืออันนี้ และต่อไปอันนี้คืออันที่สาม นี่ค่ะ อันนี้คืออันที่สามนะคะ ส่วนอันนี้คืออัน อันสุดท้ายค่ะ อันเนี้ยเป็นเกมอันเป็นแบบว่าอันที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าใครต้องการเล่นอะไรก็ไปเอามาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นกันนะคะ นี่เลยเข้ามาเลย พอเข้ามาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน รอแป๊บ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ คือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเข้ามาตรงนี้นะ ก็ส่วนมันก็เล่นแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อ อีกอย่างเดี๋ยวจะมาสอนแคปรูปนะคะ ถ้านี่คือค่ะ นี่คือแอปวิดีโอที่น้องหอมมักจะใช้อยู่อันนี้ อันนี้นะคะ แต่ว่าถ้ากดมาตรงนี้ เราจะสามารถเข้าไปแคปรูปได้เลย นี่นะคะทุกคนแล้วเข้าไปในเกมหรือว่าไปแคปรูปอะไรพวกเนี้ย นี่ได้แล้วค่ะ ก็วันนี้ก็สอนมาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย